ทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่ปีหน้าอายุเริ่มเข้าสู่วัยเลขสามแล้วก็เลขสี่นะคะ เราจะประสบปัญหาเดียวกันนั่นก็คือผิวหน้าจากที่เคยเต่งตึงนะคะ แล้วก็มีความกระชับอะไรต่างๆนะ มันจะเริ่มมีความหย่อนคล้อยและริ้วรอยก็จะตามมานะคะ จะมีปัญหาอีกมากมายตามมาไม่หยุดหย่อน แล้ววิธีการที่ทำให้กลับมามีผิวหน้าเต่งตึงอีกครั้งนั้นก็คือยากมากๆ จนกิ๊กได้มาเจอกับเจ้าตัวนี้เลย Auswelllife Astaxanthin Complex
ตัวนี้นำเข้าจากประเทศอเมริกาใน หนึ่ง เม็ดประกอบด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง แรงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า เรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารสกัดจากน้ำมันงาดำเข้มข้น หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม และโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้มข้นถึง สามสิบ มิลลิกรัม
คำถามนะคะ ใครที่เหมาะจะทานเจ้าตัวนี้นะคะ มีด้วยกัน สอง กลุ่มหลักๆเลย หนึ่ง ผู้ที่ต้องการลดริ้วรอย ชะลอวัย หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณ สอง ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็ป้องกันโรคเรื้อรัง วิธีทานง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเพียงทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ แล้วทานง่ายมากๆ เพราะว่าตัวยาเขามีความเล็กกระจิ๋วแบบนี้เลย ใครที่ทานยายาก ตัวนี้คล่องคอแน่นอน
엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
หลายคนนะคะถามว่ามีความปลอดภัยไหม ถ้าเกิดทานต่อเนื่องจะมีผลเสียอะไรต่อร่างกายหรือเปล่า ตัวนี้นะคะปลอดภัยเพราะว่าเขาเป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติ สามารถทานต่อเนื่องได้เลยยาวๆนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี Quality นะคะ ก็คือมาตรฐานของ อี ยู เลย ปราศจากโปรตีนนะคะ กลูเตนนะ แล้วก็อีกอย่างเขามี อย.นะคะ มีใบเลขที่จดแจ้งอย่างชัดเจน ความรู้สึกหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับตัวเราเนาะ รู้สึกว่ามันได้ผลดีเกินคาดนะ เพราะว่าผิวมันเริ่มมีความเนียนขึ้นนะคะ รู้สึกได้ถึงความแบบนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆแอบจางลงด้วย ใครที่มีปัญหาเหมือนที่กิ๊กได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็อยากจะให้ลองทานดูนะ แล้วก็ขอฝากไว้นะคะ อายุไม่สำคัญถ้าอยากหน้าเด็กลง สิบ ปีนะคะ ให้ แอสต้าแซนธิน Complex เป็นตัวช่วยเหมือนกิ๊กนะคะ ถ้าใครสนใจกิ๊กจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ